สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะคู่แท้ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ จะเป็นอย่างไร คนที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่สิงห์ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ก่อนอื่นนะเราขอข้อความจากใครคนนั้นของชาวลัคนาราศีสิงห์เลยค่ะ ว่ามีอะไรจะส่งมานะคะ บอกชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะเป็นใครก็ได้นะ เป็นคนที่แอบชอบ คนที่อยู่ มีประเด็นอยู่นะคะ หรือว่าเป็น คนรักก็ได้นะคะ แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนเลยเนาะ ใบแรกผิดที่ฉันเอง อืม ไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงค่ะ ดีใจที่ได้พบคุณ อย่าทำให้ระแวง เธอคือเหตุผล ฉันดีไม่พอหรือเธอไม่พอสักที ปล่อยวาง ชึบ เลิกเจ้าชู้ อะไรก็ยอมเธอนะคะ และ ขอกอดได้ไหมนะคะ เลิกเจ้าชู้นี้เขาบอกชาวราศีสิงห์หรือว่าเขาบอกว่าเขาจะเลิกนะคะ โอเค ทั้งหมดนะคือคนที่ฝากมาบอกค่ะ เขารู้สึกผิดนะคะ เขารู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย ไม่พอใจหรือเปล่านะคะ มีบางเรื่องบางราวอาจจะเป็นความหึงหวงนะคะ แล้วก็ ความเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ เนี่ยไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงเนาะ แล้วก็มีคนที่คิดถึงนะคะ อยากกอดคุณ อืม มีความปล่อยวางและดีใจที่ได้พบ โอ้โห น่าจะเป็นหลายพลังงานเข้ามานะคะ ชาวสิงห์มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า คนที่คุณนะคะ จะได้ลงเอยเนื้อคู่ ลักษณะเนื้อคู่ของชาวสิงห์นะคะ จะเป็นอย่างไร ขอพลังงานนะคะ ลักษณะคู่แท้ของชาวสิงห์นะคะ ชาวสิงห์คู่ของคุณนะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างไร สิบเหรียญค่ะ เป็นคน มั่งคั่งค่ะ เป็นคนชาวธาตุดินได้นะคะ พฤษภกันกันและก็มังกรนะคะ โอเค คนคนนี้เป็นคนที่มีความ อุดมสมบูรณ์ในตัวเอง อืม เป็นคนที่การงานการเงินมั่นคงดีมากนะคะ เป็นปึกแผ่นนะคะ อาจจะมีมรดก ของครอบครัวหรือมีทรัพย์สินสลิงคารที่ อุดมสมบูรณ์เลยแหละนะคะ มาแบบ รวยเลยค่ะ เป็นเศรษฐีนะคะ อืม เป็นคนที่ลึกลับมีเสน่ห์ค่ะ มีพลังงานของ การหยั่งรู้ คนมีเซนส์นะคะ คนที่มีจิตสัมผัสสามารถล่วงรู้จิตใจคนได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับนะคะ แล้วก็น่าค้นหา ใครอยู่ใกล้เนี่ยได้ลุ่มหลงค่ะ แต่เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่เข้าถึงยากนะคะ เปรียบดั่งราชินีพระจันทร์เนาะ เหมือนกับได้มองแค่ไกลๆค่ะ แต่ว่ายากที่ใครจะเข้าถึง เป็นคนที่เหมือนจะ friendly นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีโลกส่วนตัวสูงค่ะ Temperance ใครคนนี้ของคุณนะคะ มีลักษณะของคนที่สามารถ ยืดหยุ่นนะ เป็นคนที่สามารถเจรจาโน้มน้าวจิตใจคนได้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ น่าจะมีวาจาเป็น เป็นทรัพย์ มีวาทศิลป์ดีนะคะ สามารถ พูดปรับความเข้าใจไกล่เกลี่ยนะคะ เกี่ยวกับ หัวข้อเรื่องพิพาทหรือว่าเป็นนักประชาสัมพันธ์นะคะ นักคนที่สามารถพูดจาปลอบประโลมคนได้นะคะ เป็นนัก healing healer ได้ด้วยนะคะเนี่ย Temperance อาจจะเป็นคนเข้ามาแล้วเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ได้นะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เป็นคนไกลค่ะ คนคนนี้ของชาวสิงห์นะคะ เป็นคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ อาจจะอยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่คุณพบเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียนะ เพราะว่าไพ่สามไม้เท้าขึ้นเป็นการไพ่เฝ้ารอ ไพ่การติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์นะคะ อืม ไพ่สองดาบ ไพ่การตัดสินใจ ใครคนนี้นะคะ เขาอาจจะ เป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ หรือเป็นคนที่ ยังไม่ได้ให้สถานะชัดเจนกับชาวสิงห์นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ มองว่า อาจจะมีทางให้เขาเนี่ย ต้องเลือกเดิน อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ ไม่ได้อยากมีความรักประมาณนี้นะคะ เพราะว่าดูเขาเป็นคนที่เต็ม เต็มพร้อมกับตัวเองมากๆเลยนะคะ เนี่ย ทั้งมีเสน่ห์นะคะ ลึกลับ แล้วก็เป็นคนที่มั่งคั่ง จิตใจมั่นคงนะคะ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็การเงินดี ทุกอย่างเขาโอเคหมดเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็เหมือนกับชาวสิงห์กับเขาน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการ เหมือนกับยังไม่ เขาเรียกว่าเป็นสถานะที่ยังไม่ชัดเจนกันน่ะนะคะ ยัง ไม่ ไม่ได้เป็นคนรักแบบ ลงตัวนะคะ ยังไม่เปิดเผยกันและกันนะคะ อืม ว้าว The Sun ใครคนนี้นะคะ มีพลังงานแห่งความสุขความร่าเริงค่ะ เขาเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะมีความสุขมากนะคะ หากคุณได้พูดจาได้คุยกับเขาแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่า เขามีพลังงานของความ ลึกลับ แต่ก็ ร่าเริงสดใส เขาคนนี้นะคะ ดูภายนอกนะคะ อาจจะเข้าถึงยากนะคะ แต่พอคุณได้รู้จักกับเขาอะ คุณรู้เลยนะว่าคนคนนี้นะ หากคุณได้ลงเอยด้วยนะคะ ทำให้คุณเนี่ย มีความสุขมากแน่นอนนะคะ ชีวิตบั้นปลายของคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขสุดๆเลยค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะเนี่ย ขึ้นพลังงาน The Sun มาเลย ว้าว ไพ่อัศวินไม้เท้านะคะ เป็นคนที่มี passion ในตัวเองค่ะ เป็นคนที่มีไฟ กระตือรือร้นนะคะ ทำอะไรทำจริง เป็นคนที่บ้างาน เก่งงาน ทำงานเก่ง work hard โอ้โห พร้อมเลยนะคะ โอ้โห คิงเหรียญ คนนี้เป็นคนมั่งคั่งจริงๆค่ะ ชาวธาตุไฟ คุณนะคะ เจอแล้วเนี่ย คนที่ ทั้งมีเสน่ห์ ทั้งลึกลับ ทั้งเป็นคนที่ร่าเริงสดใสในตัวเองนะคะ แล้วการงานการเงินมั่นคงมากๆ จิตใจก็มั่นคงด้วยนะคะ อืม คุณแอบส่องเขาอยู่หรือเปล่า ชาวสิงห์นะคะ หรือใครคนนี้นะคะ เขาก็กำลังแอบส่องคุณอยู่นะ คุณที่ผ่านมาคุณอาจจะมองว่า ต่างคนเนี่ย ต่างยังไม่ไม่มั่นใจกันและกัน มันไม่มีไพ่ทางเลือกขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันเป็นไพ่แห่งความสับสนเฉยๆนะ เป็นไพ่สองดาบ ไพ่ความสับสนว่าจะเอายังไงกันแน่นะ เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้นะคะ เพราะฉันดูเธอไม่ออก เพราะว่าเนี่ยสองดาบ อาจจะไม่รู้ใจเขาว่าเขาเป็นคนลึกลับนะคะ ชาวธาตุ เอ่อ ชาวสิงห์ นะคะ คุณก็อาจจะอยากลงเอยกับเขาเนี่ย คุณมีหัวใจรักที่มั่นคงกับคนคนนี้นะ เขาเป็นความสุขของคุณอะ เขา เขาแบบ เป็นสเปคคุณเลยนะเนี่ยนะคะ มองว่าคุณอยากจะ take action กับเขา คุณอยากที่จะให้เขาเนี่ยเปิดใจให้คุณ แต่คุณก็ละล้าละลังไม่กล้า กล้ากลัวๆ เพราะว่าเขาก็ยังเนี่ยค่ะ ดูเขายังไม่เปิดใจเต็มที่นะคะ คุณก็เลยอาจจะเอาแต่ได้ส่องเขานะคะ ส่องเขาดูเขาจากโลกโซเชียลโลกทางไกลนะคะ โอ้ ชาวสิงห์คุณมีสภาวะเครียดด้วยนะคะเนี่ยนะคะ การที่เขาไม่เลือกสักที หรือว่าการที่เขาเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณทำให้คุณนอนไม่หลับนะ มีสภาวะเครียดนะคะ กลางคืนนอนไม่หลับเลย อืม ไพ่ใต้สำรับ โอ้โห The Moon ค่ะ มาทั้ง The Moon และ The Sun เลยนะคุณ สองคนมีความรู้สึกกับโอ้ นี่ไงสิงห์ มาเลยพลังงานของชาวสิงห์ อืม มันเกิดอะไรขึ้นคะชาวสิงห์ คุณและเขานะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ มีทั้งความสุขทั้งความ มั่นอกมั่นใจ มีทั้ง passion แล้วก็ ความมั่นคง แต่ทำไมถึงทำให้คุณนอนไม่หลับแล้วเสียใจ เป็นเพราะใครคนนี้เขาลึกลับจนคุณเข้าไม่ถึงเขาหรอนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่อาจจะยัง take action ไม่ ไม่เข้าถึงเขาเท่าไหร่ แต่ว่าดูแล้วพลังงานของใครคนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ลึกลับและมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ เขามีเสน่ห์ต่อใจคุณมากเลยอ่ะนะคะ แล้วก็ แต่เหมือนเขาสับสนลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเขาอาจจะยังไม่อยากมีใครนะคะ อยากอยู่แบบ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ เหมือนเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง introvert แบบนี้เลยอ่ะนะคะ ชาวสิงห์คุณไปพบเจอกับใครคะเนี่ย มา เดี๋ยวดูกันต่อว่า ชาวสิงห์จะเป็นยังไงต่อไปนะ กับ บุคคลลึกลับซับซ้อนผู้นี้นะคะ อืม มีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยว มีการช่วยเหลือกันเรื่องการเงินไหม หรือว่ามีปัญหากันเรื่องขัดใจกันเรื่องการเงิน อืม อาจจะมีใครขอให้การช่วยเหลือแล้วอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจหรือเปล่านะคะ เป็นอะไรที่ ขัดแคลนนะคะ หรือคุณกำลังอยากจะไปตามง้อเธอ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการตามง้อได้ด้วยนะคะ หกเหรียญนี่ไง การให้รับที่ไม่เท่ากัน เธอ เธอหรือคุณก็ได้นะคะ อาจจะมองว่า take action มากเกินนะคะ เคยแบบลงทุนที่อาจจะช่วยเหลือเรื่องเงินทองด้วย แล้วก็ เหมือนกับมีคนที่รับอยู่คนเดียว แล้วก็อีกคนนึงก็ให้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความรักที่ไม่สมดุลกันนะคะ ก็เลยเหมือนกับ ทำให้คุณเนี่ยมีภาวะเครียด แล้วเขาก็เหมือนกับสับสนสองจิตสองใจลังเลนะคะ เออ จริงๆก็มีความรักให้อยู่นะเนี่ยนะคะ รักกันเต็มหัวใจเลยอ่ะเนี่ยทั้งถ้วยทั้งทั้งเหรียญนะคะ คุณทั้งคู่รักกันนะนะ อืม แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินทองแล้วก็เรื่องความแบบ ความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ว่า ว่าอีกคนนึงรักน้อยกว่า อีกคนนึงรักมากกว่า เหมือนเหมือนเป็นการงอนงอนกันน่ะนะคะ มีพลังงานของชาวราศีตุลเข้ามาด้วยนะคะ อืม พวกคุณรักกันนะ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็การเหมือนกับรัก รักมากกว่ารักน้อยกว่า เป็นความน้อยใจแล้วก็เรื่องการช่วยเหลือเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครคนนี้นะคะเขาก็มั่นใจกับคุณนะเนี่ย อยากที่จะเปิดตัวเปิดใจ อยากที่จะได้ให้ความชัดเจนนะคะ อืม อืม ราชินีดาบ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับรู้สึกว่าเขาตั้งดาบใส่คุณเลยใช่ไหมนะคะ เหมือนกับจะเคลียร์ยาก ใครคนนี้ตอนนี้เหมือนเป็นสถานะที่เหมือนกับเนี่ยตั้งดาบ เลยอะคุณกลัวเธอแล้วใช่ไหม ไม่กล้าเข้าไปคุย ไม่กล้าเข้าไป แต่ว่าตัวคุณน่ะมีความรักให้เธอแบบโอ้โห คุณหรือ คุณหรือเธอก็ได้นะเนี่ย เพราะว่า คือมีคนหนึ่งอะตั้งดาบรอหยุมหัวเลยอะนะคะ คุณอาจจะไม่กล้าเข้าไปพูดไปคุย แต่จริงๆอะ เหมือนเธอเป็นคนที่รักความยุติธรรมด้วยนะ เนี่ยอาจจะเรียนเกี่ยวกับทนายความนิติศาสตร์ หรือเป็นทนายความเป็นอัยการอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ คุณรักเธอมากๆนะคะ คุณอาจจะรัก เอ่อ เป็น เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสลับตัวตนกันได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย มองว่า ตอนนี้เธอเหมือนกับเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นในตัวเองนะคะ เออ อยากจะลุยไปข้างหน้า นะคะ พลังงานใต้สำรับ โอ้ The Empress โอ้โห คุณรักเธอจริงๆเลยอะนะคะ อืม เป็นความรักที่แบบเต็มหัวใจนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเอาคำหน่อยว่าสุดท้ายแล้วอะ ชาวสิงห์นะคะ จะได้ลงเอยกับเธอคนนี้หรือไม่ คนที่ลึกลับ คนที่ซับซ้อนนะคะ คนที่อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องการเงิน หรือความรักที่มีการให้และรับที่ไม่เท่ากันนะคะ ใครคนนี้ที่เป็นความสุขของคุณนะคะ คนที่คุณแอบส่องเขานะคะ แล้วก็เครียดนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็คิดถึงเธออยากมอบความสุขความรักให้เธอ แต่เหมือนกับเธอตั้งดาบใส่คุณเลย แง่งๆเลยนะคะ อืม ขอพลังงานห้าใบเนาะ ว่าจะลงเอยยังไงกันต่อ โอ้ ให้การเริ่มต้นนะคะ ว้าว คุณก็เฝ้ารอเธอนี่นะ อุ๊ย Six of Cups ค่ะ การวนกลับ โอ้โห อืม The World พลังงานคนไกล พลังงานการตามง้อนะคะ ถ้ามาอยู่ตำแหน่งนี้นะ โอเค คุณและเธอนะคะ เธอหรือเขาเนี่ยนะ คุณทั้งคู่จะได้มีโอกาสมาปรับความเข้าใจกัน ไพ่ Six of Cups เป็นไพ่ Twin Flame ได้ด้วยนะคะ จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ สิ้นสุดการรอคอย สี่ถ้วย หกถ้วย รวมกันเป็นสิบถ้วยพอดี คุณทั้งคู่มีโอกาสจะได้ลงเอยแต่งแต่งงานหมั้นหมายกันด้วยค่ะ มีโอกาสที่เป็นคนทางไกลมากๆ อยู่ต่างประเทศห่างกันมากๆนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ จะได้มาพูดคุยมาเจรจากัน สิ้นสุดความห่างไกล สิ้นสุดความมืดมนความไม่ชัดเจนค่ะเนี่ย มันจะได้สถานะที่ชัดเจนกันมากๆเลยนะคะ ขอสรุปเลยสามใบนะคะ ว่าชาวสิงห์กับใครคนนี้นะคะ ลงเอยอย่างไร อ่า รักที่นิ่งเงียบ จะได้มีการมาขอโอกาสกันนะคะ และยังไงต่อ โอ้โห รับไปเลยค่ะ โอกาสดีๆจากเธอคนนี้นะคะ เขาก็รอคุณอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยไพ่นี้ก็หกถ้วยอีกแล้ว พลังงาน Twin Flame มาคู่เลยนะคะ ทั้งสองสำรับ สรุปเลยนะคะ ชาวสิงห์รักที่นิ่งเงียบกันไปนะคะ จะมีการเข้ามาคุยปรับความเข้าใจเจรจากัน มีคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ รู้หัวใจตัวเองว่ามีความรักให้เต็มที่ จะเข้ามาขอโอกาสนะคะ หรือคุณก็ได้อาจจะไปขอโอกาสจากเธอนะคะ แล้วทั้งคู่จะได้มาลงเอยกันค่ะ หกถ้วยพลังงานรักครั้งเก่าคนเก่าคนในอดีตชาตินะคะ คุณและเธอเป็นคู่รักเก่าแก่กันมาก่อนยาวนานมากๆเลยนะคะ ได้ลงเอยกันแน่นอนนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยมาโอกาสครั้งใหม่ในชีวิตนะคะ กับคนคนนี้ที่คุณรอคอยค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นกับเธอ ชาวสิงห์นะคะ ขอให้โชคดีเลยชาวสิงห์ เพราะว่าใครคนนี้นะเขาก็เป็นคู่ของคุณนะคะเนี่ย ดูแล้วเนี่ยยังไงก็ได้คืนดีได้ลงเอยกันนะ คนที่นิ่งเงียบกันไป รักที่หยุดนิ่งกันไป รักที่ยังไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์นะคะ หากคุณเป็นพลังงานฝ่ายชายนะ คุณมีโอกาสมากๆเลยนะที่จะได้ไปง้อเธอแล้วเธอเนี่ยจะตอบรับกลับมานะคะนะ ลดดาบลงแล้วก็เนี่ยกลับมารักกันชุ่มชื่นเหมือนเดิม เขาก็คิดถึงคุณนะคะ มีพลังงานของความคิดถึงนะคะ โอเค ชาวสิงห์ หากพลังงานตรงกันยังไงนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะคะ แล้วก็รอรับคำทำนายภายในหนึ่งชั่วโมง โอเค แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ